อะไรครับเนี่ย ที่ไหนกัน
ไปไปไป
น่ากลัวเหลือเกิน
เรายังไม่ได้เล่นเลย ไอ้ครับ
อะไรครับเนี่ย ที่ไหนกัน
มาเร็วมาเร็ว
โอ้โห สงสัยเราต้องไปขึ้นรถไฟสินะครับ บัตรเป็นสองคนเดี๋ยวนี้
โอเคมาเลย
Yes sir
ชื่อชื่อ
ดับดับเย็ดเย็ดดับดับเย็ดเย็ดดับดับเย็ดเย็ด
โอ้ย กระโดดกันยังไง
ดีดับดับเย็ดเย็ดอะไรอ่ะ มั่ว
อันนี้ของผมนะ
โอ้กับไม่
อันนี้ของผม
ดังมาก
พี่น้องไม่เก็บของพี่น้องเรา
อยู่มากเกิน เก็บมาตั้งนานละ
อันนี้พี่น้องไปทำตอนนี้เรามีถ่านสองก้อนนะ
เก็บทองเก็บทอง
มีถ่านสองก้อนถ้ารู้ของพี่น้องที่เขามีให้แล้วก็เป็นกี่ก้อน
อืม
ถ้ารู้ของพี่น้องที่มีให้แล้วที่เขาให้มาเป็นกี่ก้อน สามก้อนก็พอปะ
พูดอะไรฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่หมายถึงที่เขาให้มาในถุงมันจะมีถ่านอยู่สองอันไม่ใช่หรอ
ฮะ
ถ้าในถุงพี่น้องมันจะมีถ่านสองอันไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่ถุงกล่อง
มันจะมีถ่านสองอันใช่ไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่กล่อง
อะไรล่ะ
ไม่รู้
ไม่ไม่พูดด้วยแล้วงั้นหนูซื้อของเพิ่มไปได้ไหม
เอ้ยโดนโดน โดน โดนแล้วแหละ
พี่น้องซื้ออันนี้ได้ไหม
ซื้ออะไร
ตัวไหน
ซื้อหนามอะไร ซื้อหนามไม่ต้องซื้อ
ไม่ซื้อก็ได้
โดนหนามช่วงแรกมาคอมมีประโยชน์
เผื่อว่าถ้ามันแบบถ้าเราไปถึงแบบ
แบมบาซื้อทาน ซื้อทานกับ
ซื้อหมดแล้วนะ
ซื้อทานกับไอ้นั่น โอเค เราตั้งเหมือนเดิมเลย
แต่ว่าตั้งมันดีขึ้นนะ
ใช่
ขอตั้ง
ไม่ใช่เชื้อเพลิงละ อุ้ยสิบปีดับดับเด็ด
อ้าวคนละค่ะ
โคตรสวย
เอาถ่านไป
ทานใส่เอง
ถ่านไป
อุ้ยใส่ให้ก็ได้วะ โคตรสวย ทางเข้าอย่างสวยอ่ะ
ที่เราใส่ถ่านไปกี่ก้อนแล้ว
ไม่รู้ ช่างมัน
อืม
เดี๋ยวใส่ไปเถอะ
โอ้
จะออกเรือทานละ
โห
เฮ้ยใส่จะได้เบียวเบียวเบียว
ขึ้น
ปืนใหญ่
ที่น้องตอนน้องขึ้นเดี๋ยว
ตอนนั้นตอนไหนไม่รู้เมื่อกี้ งง โอ้ฮ่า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  กดกระโดด บ้านไหน โอ้ย เห็นละ หมูหมูห้าห้าหมูห้าห้า
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ย
ซอมบี้มันจะกำลังจะโดนลากหัวคมๆ ไม่มีซอมบี้
พี่น้องมันยา
เก็บไปเลย
สองอันคนละสองอัน
แบ่งครึ่งแบ่งครึ่ง
กูไม่เอาไหมอะสองอัน เอาไปไป
อะไร
ไปเลย
เอาเอาเอาโดนน้องด่า โอ้โห เศร้ามาก
พี่กบ
หมูห้าห้าหมูห้าห้า
โอ้ยหนูขึ้นไม่ได้เลยหนูต้องขึ้นไหนโอ้ย
ไม่สนไม่สน ไม่สน ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวโต
เฮ้เฮ้เฮ้วาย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 
ตกลงไปเรื่อยๆนะคือ
ถึงถึงมันตกแล้วก็ตายอยู่ดี
เรียกเรียก
<laughs> จอดอะไรอีก โอ้ยอยู่ตรงนั้นก็ได้
ไม่เหมือนกันเลย
มองเห็นมันเหมือนกัน ลางๆอะไรช่างมัน อ๋อ
อะไร ไม่เจอเจอนู่นเจอฟ้าตรงนั้น
โอ้ช่างมันเถอะ เฮ้ย
ไม่มีไม่มีสีฟ้าสีฟ้าฟ้าฟ้าขาวแดง
โอเค โอ้โห เมื่อไหร่จะเจอหมู่บ้านครับเนี่ย ตัวบ้านถ้าพี่จำได้ต้องเจ็ดพันขึ้นไป มั้งไม่รู้เดาเอา
ไม่มีแหละ แม่
เอ้ยแล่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 ลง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 
ไป ไป
ไปได้ไปได้
ไปเลยหนูไม่ไป
เอา โดนบิดอ่ะ
อยู่บนหลังคาเหมือนเดิมดีกว่า
โอ้ยโดนบิด
เอออยู่บนหลังคาเหมือนเดิมดีกว่า แล้วก็
แปะโอ้โห speedrun ครับ วิ่งวิ่ง speedrun
อุ้ยเจออะไรอ่ะเจอธรรมะ
เอ่อขโมย นี่ขโมยมาถึงเลยโอ้โหยังเท่อะ
อะไร
มาโอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนน้องด่าโคตรเศร้า
หนูก็ทำน้องเลย
ไม่จริงอะ
ที่บ้านอีกแล้วไปต่อก่อน
บ้านตรงไหนอ้าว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 ขึ้นเสียงเหรอขึ้นเสียงเหรอ ได้นะได้นะ
อย่าบอก
จอดไหนไม่เห็นอะไรเลย อ่ะน่ะน่ะขึ้นเสียงอะขึ้นเสียงอะ
จอดลง
เป็นไรอะ
ช้า
ช้าอะไร
ไม่ช้า ไม่อะไรเลยมีแต่เก้าอี้
ดีแล้วไงก็ดีแล้วไง
เก้าอี้กับไฟ อุ้ยทาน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 
เออโอ้ยทาน
แต่คน
อ่ะอ่ะเมื่อกี้พูดอะไร ได้นะ
หนูรอด้วย
เฮ้ยเออข้ามุย วัดตึงๆโอ้โห ไม่สนไม่สนไปแล้ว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 
เฮ้ยมันมืด ไม่ได้
ตกใจอะไร
ไม่ต้องไปเลยนะเดี๋ยวมันมีแบบแบบแบบ
เข้ามาดิ
ไม่ใช่นู่นเลยไป ไป รู้ไหม เขาไม่
ไม่มีอะไรเลย แต้ม ทำไอ้นี่พัง เร็วปิดบ้านได้ ทำดิ
ไปที่
โอ้ช่างมันละ ไปทำตอนเช้าก็ได้ฟ้า
เดี๋ยว
อืมช่างมันเลย เจอบ้าน หยุดหยุ สู้ ไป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  มาดิครับ เอ๊ะวาย
โอ้โหวิ่งเลยด้วย เขาเรียกว่า
เฮ้ยเกือบ
โอ้
แล้ว
ใคร
ตัวนี้ตายแล้ว
เข้ามาแล้ว
สังกะสีจะเก็บก็เก็บไปไม่รู้จะเอาไปทำอะไรละ เอาไปไปไปแค่นี้แหละ ขับไม่อยู่นะ อ๋อเข้าใจอยู่จ้า อุ๊บ
เขาเอามาทำ
ไม่ ค่อยมาทำตอนเช้า
เขารอเพื่อน
เพราะตอนนี้เรามองไม่เห็น เข้ามาก่อนเร็ว
แล้ว
เข้ามาก่อน ไม่ได้ให้ขึ้น มั่ว ไม่เจอตอนนี้ยังไม่เจอ โอ้ยเจอหมู่บ้านไง ก็น่าไม่เห็น เจอกองโจรเนี่ย โอ้ยคิดว่าเก่งเหรอเออพี่เก่ง
ไม่ไหว
เข้ามาดี เข้ามาดี ลุมตีมันใช่ไหม เออเฮ้ย ยังไม่โดนเลยเออดี นี่เรา เอ เอฟ ซี อยู่ตรงนี้ทำอะไรเราไม่ได้เลย ช้าไป หยิบศพแป๊บนึงได้ไหม สีดำ โอเค ไม่ได้ไม่อะไรอย่างเงี้ยละ เออมา เอ้ยซอมบี้ตัวหนึ่ง ก็มาดิวะคิดว่าเก่าเหรอ เฮ้ยเฮ้ย มาเข้ามาไม่ได้
เขาขับ
โอ้โหซอมบี้ตัวนี้ช่วยตีก่อน
เขาบอก
บิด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  ครับพี่อยู่ได้ ได้อยู่ได้
พ่อได้แล้วได้
จะเอาเหรอเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้รหัสยัง ได้รหัสยัง ได้รหัสยัง
ได้แล้วได้แล้ว
เจ็ด
ไม่ ได้แล้วทำไมได้แล้ว แต่ไม่แน่ใจอ่ะมัน
เฮ้ยเจอทอง สองอันเลยหรืออันเดียวไม่รู้
อะไร เบาๆ
เดียว
อันเดียวเป็นเก็บไปเลยเพราะเราจะเอามาเอาปลดล็อกรหัสดีกว่า
ได้มันจะมีเป็น
งั้นก็ช่างมัน โอ้แบมข้างในนี้มีทองเยอะกว่าอีก
ใช่ไหม เอาเข้าเปิดรหัสก่อน
อย่าเพิ่ง
ได้ทองไปเจ็ดละ
แป๊บนึงนะ
ได้ทอง
ได้ทองแล้วแต่แบม อย่าเพิ่งทำอะไรนะสี่หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่ง สี่โอ้ยแบมหลบหลบ
สี่
หนึ่ง
ห้า
ห้า หนึ่ง อ่ะไม่ใช่แต่ว่าต้องอีกรหัสหนึ่งหลบ หลบ
หมดแล้ว
หนึ่งสี่หกสาม หนึ่งสี่หกสามสามหนึ่งสี่หก
ลบ
หนึ่ง สี่ หก สอง สามใส่ไว้ก็ได้ใส่ไว้ก็ได้เก็บเก็บ เก็บ เก็บอุ้ยแบมแย่ง ได้นะได้ได้แย่งนะแย่งได้
เพื่อนเราบอกเองไม่ใช่เหรอ
ได้ได้ ไม่สนไม่สนห้าหยุดหยุดหยุด
คือแบบ
มันมีธนาคารอยู่สองที่นะ เอาไปอีกธนาคารหนึ่ง
นี่นี่มามาแล้ว
แบมตีไปเลย
เข้าไปแอบ เอ๊ะเราล่อมาแบบนี้ ล่อมาไป
สี่หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งนะ
ห้า
สี่ หนึ่ง ห้า ไว้ไว้ไว้ เฮ้ยสวยมาก
อุ้ย
ไว้ไว้ไว้แบบตี
แล้วตัวอะไรอ่ะ
นี่ซอมบี้แบบมีปืนโอ้โห
แต่มันยิงเราไม่ได้เลย
ใช่ เรียบร้อย
เฮ้ยเราเอาของมา
เดี๋ยวเคลียร์แป๊บหนึ่งแล้วก็จะ
ของเรา
ตัดมาสามเออเรียบร้อยโดนโจรเรียบร้อยแตกหนึ่ง
แตกสอง
โอ้ตาย
โอ้ของนี้